สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้น งามคักงามแห้ง อากาศสดชื่นขนาดได้ยามมื้อเช้าจั่งซี้ แต่เช้าเช้าอย่างเงี้ย งามคักงามแห้ง หาโตมื้อนี้แบ่งกับเจ้าของเรือ เพิ่นเอาไปสอง ได้สาม โอเคอยู่มื้อนี้บ่ได้หลายก็พอได้กิน กับอีกระปู กระปูมาพอได้ใส่ตำบักหุ่ง ปูสดสด โอเคนะ คลิปนี้เพียงเท่านี้เดี๋ยวสิคั่วปลาก่อนจะ ปลาราดพริกกิน